เขาบอกแม่บอก
อืม
พี่ว่าสามตัว
ครับ
จับเบ๊ะๆเลย
โอ
ทีเดี้ยว
ครับผม
ค่ะ
สามตัวเม็ดเดียวเลยใช่ไหมแม่
จ้าสาม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะค
สวัสดีครับสวัสดีแม่หมูนะคร
ค่ะ
ะ
ับผม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาขอแนวทางของคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับหลังจากที่คุณแม่นี่ปล่อยชุดต่องวดไปก็คือตอนนั้นเราไปเจอกันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมไปอยู่อันไอ้ไม่ใช่
สีคิ้วค่ะ
สีคิ้วไอ้นะน้องกีสีคิ้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้าน้องกี่ค่ะ
น้องกีน้องกีนะครับไปเจอกันอยู่นั่นนะครับทีนี้ตอนนี้ย้ายกลับมาบ้านกวดแล้วถูกไหมแม่
พูดผิดจ้า ค่ะ ค่ะ
กำลังทำบังเกอร์อยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับผม
อืม
วันนั้นก็คุยกับคุณแม่ก็เลยแบบขอภาวนาให้องค์ปู่ภาวนาขอให้ได้กลับบ้านไวๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งได้กลับบ้านเลยใช่ไหมแม่
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืมครับผมก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังแบบอันนี้อะไรยังไม่ได้ก็คือว่ายังไว้ใจไม่ได้
จ้า ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ไว้ใจไม่ได้เลย
อืมครับก็คือคุณแม่กับครอบครัวกับปู่โสมเนี่ยตอนนี้ก็ไปทำบังเกอร์อยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หาหลุมหลบภัยให้กับตัวเองเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมนะครับเพราะว่า
ตั้งแต่ลงคลิปแรกไปเนาะ
อืม
มีแต่คนรอแนวทางคุณแม่เยอะมากเลยค่ะ
เออคนขอแนวทางคุณแม่เยอะนะครับก็เลยอยากจะให้คุณแม่นี่แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับงวดนี้เผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันเนาะแม่เนาะเป็นแนวทาง
เจ้าค่ะจ้า
อืม ครับผมก็คือ หลังจากกลับมานี่เขาตามมานี่ไหมแม่เทวดา
ก็มาส่งอยู่
มาส่งโอ
ค่ะมากั้นหมด
ครับ
ค่ะ
มาเยอะไหมแม่
มาก็ เขาก็มาสองคนพี่น้องเขาแหละ
โอ
ท่านมาสอ้งคนพี่น้องท่าน
ครับมาส่งคุณแม่ที่บ้านกวดนี่ใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะมาหมดเลยค่ะมาหมดเลยจ้ะเขาก็ส่งอยู่กับปู่นี่แหละค่ะ
โอ้ ครับ ครับครับผมแล้วเขาเรียกพี่เหมือนเดิมไหมแม่
จ้ะ ใครเหมือนเดิม
มาส่งพี่อย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
จ้า ส่งพี่พี่เขาบอกว่าส่งพี่พี่หมดเลยเขาบอกงี้
ครับ
อืม
จ้า
อืม
พี่พี่
ครับครับผม ก็คือ
หน้าตานี่คือหล่อสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจ้า
ครับ
หรือว่าชุดเขาไม่ใช่แบบนี้เขาชุดขาวสวย
อื
สวย
อืม
ม
มากแล้วเขาบอก
ครับ
พี่เป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
ที่ผมให้อะไรพี่ไปพี่จำได้ไหมบอกอ๋อ พี่จำได้
อ๋อ ครับครับผม
<laughs> ผมให้พี่นะผมบอกพี่นะ
ครับ
ค่ะเขาก็บอกมาเขาบอกมาสามตัวเลย
โอ
อ๋อ
้ ล่าสุดนี่บอกสามตัวเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะสามตัวเขาบอกที่เขานัดกับพี่ไว้ว่าผมจะให้พี่ผมต้องให้พี่
ครับ
ค่ะเขาบอกแม่บอก
อืม
พี่มาสามตัว
ครับ
จับเบ๊ะๆเลยทีเดี้ยว
โอ ครับผมสามตัวเม็ดเดียวเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ จ้าสามตัวบนลืมนิดเดียว
โอ
ก็ให้ไว้เขาบอกให้ไว้
้ ครับ
พี่เก็บไว้นะเดี๋ยวพอพี่ดีแล้วอะไรดีแล้วผมจะมาอีกรอบหนึ่ง
อื
อืม
ค่ะ
ม
ค่ะ
แล้ว
ให้พ้นนี่ก่อนนะจะมาอีกรอบนึง
ครับแล้วเขาบอกว่าให้จัดหนักๆด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ เขาก็บอกไอ้สามตัวเราบอกมาเลย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่า 164นะพี่นะ164 อย่าลืมนะ164อย่าลืม
อ๋อ 16 อื
ค่ะบอกโอ้ขอบคุณค่ะบอกไม่ลืมหรอกว่ะ
ม ครับ
พี่วันหลังพี่แต่งแบบนี้นะพี่ต้องใส่กับขาว
ครับ
ก็พี่ทำงาน
อ๋อ
<laughs> พี่ทำงานพี่ทำบังเกอร์
ครับ
บอกพี่ทำบังเกอร์ เขาก็มาดูอยู่
ครับ
บ่อยๆจ้ะเขามาเพราะที่นู่นเขาไม่นานๆก็เขาไม่อยู่แล้วที่นู่นเขาไม่อยู่แล้วเขามาที่นี่
อ๋อก็ตามอัน
มานี่หมดเลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะลงมาหาที่ปู่นี่แหละ
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
อืมอ๋อก็ตามคุณแม่มาที่นี่ด้วยใช่ไหมแม่
เขาบอก ค่ะมาหมดเลยจ้ะ
อ๋อ
ก็ไปแล้วไปอีกเขาบอกว่า พี่อย่าลืมนะ164อย่าลืมนะอย่าลืมก็โอ้ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้
ครับเน้นย้ำด้วยว่าอย่าลืม
จ้าอย่าลืม
อื
อืม
ม
164อย่าลืม
ครับ
ค่ะ
164ใช่ไหมคะแม่
ค่ะค่ะ
โอ้
164เลยไม่ลืม
ตรง ตรงกันกับแอดมินไปจับไข่ได้16 เนาะ
เออ ครับ
164อย่าลืมนะ
ครับครับผม
สวยมากเลยค่ะแม่เลขตัวนี้
จ้าเขาก็ว่า
อา
ดูดีๆนะพี่เนอะ
ครับ
ดูดีๆแล้วก็ไปดีๆ
ครับ
มันมาเพราะจะ อยากกินน้ำเขียว ค่ะเขาจะดื่มน้ำเขียว
อ๋อชอบดื่มน้ำเขียว
ค่ะเขาชอบดื่มน้ำเขียว
อื
เขาก็ไม่เป็นไรเขาบอกไม่เป็นไร
ม ครับครับผม
ค่ะเขาจะดูแลปกปักรักษาให้เรา
ครับ
แบบ ให้พ้นจากความทุกข์ๆนี่เนี่ย มันลำบาก
ค่ะ
อืม
มากเลยตอนนี้ทำบังเกอร์เนี่ย ดินยังเซ็นเข้ามาเลย3 รถ
อืม อ๋อ
จากรถละ400 เซ็นเขาก่อน
ครับผม ครับ
อยากเขาบอกสงสารยายเซ็นมาก่อนเนอะแบบจ้าเซ็นมาก่อน <laughs> มีเงินก็ให้เขาไป
ครับผม อ๋อครับผม
จะช่วยพี่น้องทำ
ครับ
กลัว กลัวมากๆ
ครับผมก็คือทำบังเกอร์ก็ต้องเอาดินมาทำเนาะแม่เนาะ
ค่าดินทำกอกใส่ถุงปุ๋ยแล้วเทินเทินเทินไปเราไม่มีเงินซื้อท่อ
อืม ครับ
ท่ออันหนึ่งก็3,000 กว่า
อ๋อ
ท่ อบังเกอร์
ครับ
แต่บ้านเรามันเยอะมันอยากมีท่ออย่าพอ
ครับครับผม
ถ้าขุดเราจะเอาเตียงใส่
อืม
เอาเตียงใส่
ครับครับ
ค่ะ
เนาะถ้าเกิด
ยายบอกว่าสาอย่าบอกสาอย่าบอกสาธุขอให้ได้เด้อว่าที่พี่อย่าไหว้อย่าไหว้
อ๋อเขาว่าอย่างงั้นใช่ไหมแม่
อย่าตายอย่าไหว้
เออ
<laughs> บอกอย่าไหว้ บอก ให้มาให้ความตั้งใจไหมบอก เต็มใจเลยเขาบอก
โอ้
เต็มใจให้เลยที่พูดกันไว้จ้าที่พูดกันไว้น่ะ
เพื่อนเต็มใจให้ ครับ
พี่ลืมยังบอกไม่ลืม
อื
<laughs> เนี่ย
ม ครับ
ผมให้เลยนะ
ทำไมคุณแม่ทำไมเขาคิดถึงว่าเขาถึงตามมาให้ล่ะครับแม่
ก็เขาพูดเขาเป็นพี่น้องทั้งปู่เจ้าของเขียว
เออ
ค่ะ
ครับ
เอ น้องเขาชื่อน้องสาวเขาน้องสาวของท่านน่ะชื่อ ดารุณีสวรรค์
อ๋อ
ผู้หญิงคนเล็ก แล้วผู้ชายก็ชื่อ
อ้อ
ท้าวเวสสุวรรณ พี่ชายคนโต
อื
ค่ะ
มครับ
สวยมาก
ครับผม
จ้ะ
อืม
ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆเขาก็นั่นมาเดี๋ยวแม่ก็จะบวงสรวงอีกยังไม่นะแต่ยังเพราะช่วงนี้ไม่มีเงินเลย
โอ้ ครับ ครับครับแม่
ค่ะก็ยัง
ค่ะเผื่อ
อืม
งวดนี้มีคนถูก3ตัวกับคุณแม่ก็อย่าลืมคุณแม่เนาะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าก็คุณแม่ก็ไม่มีเงินสักบาทเลยนะคะช่วงนี้แบบ
นั่นแหละ แย่เลยแย่
ครับ
แย่กับสงครามด้วยเนาะ
จ้าแย่จ้า
ครับ
แม่เนาะ
จ้า
ถึงตัวคุณแม่จะถูกเองก็ถูกนิดๆ
อืม
นิดหน่อยค่ะก็ได้เลี้ยงหลานไปหลานก็สองคน
หน่อยๆเนาะแม่เนาะ เออ ครับ
จ้าอยู่
ครับผม
ช่วยน้องไป
คิดว่าถ้าเกิดงวดก
ยังไงยายจะบอกเจ็ดให้เจ็ดมินให้ ซื้อเลยเนอะ
ครับ
164อย่าลืม
164อย่าลืม
จ้าจ้า
อืม
เขาบอกเนี้ยอย่าลืม
อืม ครับ ครับ อืม
ไม่ลืมหรอกเพิ่ม
ครับ
แม่พี่ไม่ลืมหรอก
ครับผม
จริงๆนะพี่ที่ผมสัญญาที่ไว้จะให้หนักๆกับตัวนี้แหละ
จะให้หนักๆเลยใช่
อืม
จ้าตัวนี้แหละ
ไหมแม่ อื
ค่ะ
จำไว้นะ
ม ครับ
อุ้ยพูดนิ่มนวลมาก
ครับ
พูดเพราะ
ครับ
พูดเพราะมากๆจ้า
ครับครับผมก็คือถ้าเกิดคุณแม่ได้ออกช่องในงวดที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่า FC จะต้องถูกกันเยอะแน่เลยแม่เนาะ
ถูกแน่นอนเลย
เออถูก
100% เลย
ถูกเยอะด้วยเนาะแม่เนาะ
พูดแล้วคนลุกจ้ะ
เออ
เพราะว่าท่านให้แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะตัวเดียว2ตัวไม่เกินนี้
100% ค่ะใช่ ค่ะแล้วเราจะโอเคเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านให้จะบน
ครับ
อืม
ตามตัว
อืม
164เขาพูดอย่างนี้
ครับ
ทำมือนี้แหละ ให้ดูเอา
อืม
ท่านเขียนใส่มือใช่ไหมแม่
ค่ะ
ค่ะดูนะดูนะแล้วก็เขียนบนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกเนี่ย164
อ๋อ
ดูนะพี่ดูนะ
อ๋อ
ค่ะก็เลยบอกน้องยังไงเนาะเนี่ย พี่น้องบอกแค่นี้เลย บอกท่านไปเลยว่าท่านก็ตอนนั้นฉันบอกว่าแค่มินไป ก็ไปหาท่านเนี่ยท่านก็รู้
ครับ
จ้าให้รู้
อืม
อุตส่าห์ไปไกล พี่อุตส่าห์มาไกลจริง จากบ้านกดไปนู่นก็ไกลอ่ะ
ครับ
รถก็ไม่มีน้องเติมทีละ500ทีละ600
ครับ
วิ่งมา ลำบาก
อืม
ลำบากมากจริง
ครับ ครับแล้วเทวดาเพื่อนได้บอกแม่ไหมว่าถ้าถูกเลข164นี่เพื่อนอยากได้อะไรไหมแม่
ท่านก็บอกว่า ให้แต่งชุดของเขา
โอ้อยาก
ชุดขาวชุดแบบเป็นป๊อปๆแบบเหมือนลิเกอ่ะ
โอ
ส้วยแล้วก็มีนี่
อยากให้ใส่ชุดสวยๆ
อยากให้เขา
อืม
แต่งอกแต่งร่างแต่งให้เขา
โอ
อ้ยากแล้วนั่นเขาก็จะมาประทับเต็มๆเลย
ครับผม
จ้า แม่เงี้ยแม่ก็เหม็นนะไม่ได้คิดดินเงี้ย
โอ
อืม
้
จ้าแต่เขาก็ยังดูแลเราอยู่เขาดูแลเราตลอด
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวอะไร
ครับ ครับ
จ้าไม่ต้องกลัวอะไรหรอก พี่อยู่ให้สบายเลย สบายยังไงหลานก็แน่นอนอยู่สองคนเนี่ย
ครับผม
<laughs> บอกท่านอย่างนี้แหละ
ครับสงสัยท่านคงจะเห็นลำบากก็เลยท่านอยากจะมาช่วยหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
โอ้ลำบากจริงนะท่านลำบากมากเลย
ครับ
ลำบากมากเราบอกว่าลำบากจริงเขาบอกไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ที่ให้ไว้กับฝ่ามือก็น่าจะรู้นะ
อืม
เขียนฝ่ามือให้น่าจะรู้นะ
ครับ
<laughs> น่าจะรู้อยากก็บอกน่าจะรู้
อืม ครับ
อ๋อทราบแล้วทราบแล้วแบบนี้
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ครับ
ตามมีตามเกิดไปค่ะ
ครับผม
จ้า
อืม
นึกว่า
ไง
หนูบอกว่าถ้าท่าน ให้หนูงวดนี้นะ ให้สัญญามัน ให้แล้วก็สัญญาสิ
ครับ
ว่าตัวเองจะซื้อตัวนี้ ก็บอกยายไม่มีเงินซื้อ ไม่ต้องกลัวหรอก
อื
<laughs> ให้เราบอกเขาก็รู้
ม อ๋อ
ค่ะ ให้ยายบอกเก็บมินจะอะไรเขารู้
อืมครับครับผมอ๋อเขาว่าอย่างงั้นใช่ไหมแม่
<laughs> นั่นแหละจ้าจ้า ใช่
เออ
บอกเลยก็วันนั้นตอนที่เจมินไปแล้วบอกว่ามีอะไรดีบอกเจมินด้วย
อื
แต่ก็ไม่ได้บอกใครบอกเจมินนี่แหละ
ม อ๋อบอกแอดมิน
จ้าไอ้บอกเอมินนี่แหละอย่าบอกเลยนี่เนี่ย
ครับผม บอก FC ด้วยแม่
จ้าเนี่ยอย่าบอกไว้
เผื่อ FC ก็ถูกเออ
จ้า นั่นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวบอกไป
ถ้าใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคุณแม่เนาะอืมค่ะ
เออ ครับเปิดถูกกับคุณแม่3ตัวตรงๆงวดนี้ก็
จ้า
อย่าลืมคุณแม่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะจ้า
นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผม
ค่ะตอนนี้ลำบากจริงนะแย่มากกับบังเกอร์นี่ จะทำยังไงดีแบบ มันซื้อท่อ เยอะ
ครับ ซื้อทองก็ต้องใช้เงินหลายบาทเนาะแม่เนาะ
6อัน ใช่ อันละ 3,000 6 อันนี้เท่าไหร่ละ
3,000 โอ
6 อันก็หลายตังค์นะ
้ ครับครับแม่
เลยพาพี่น้องขุดดินใส่ไป
ครับ
ทำทั้งวันในวันนี้ทั้งวันเลยนะ
อืม
ครับครับผม
อืม ก็คือว่าถ้าใครมีโชคมีลาภอยากจะร่วม ซื้อท่อบังเกอร์ก็ได้นะแม่เนาะอืม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะขออย่างนั้นแหละเพราะยายไม่มี
อืม
ค่ะ
อะไรแล้วอ่ะ
ครับผม
ขอให้เข้าสามตัวเนาะค่ะแม่
ค่ะขอให้เข้าอ่ะจ้า
ให้แม่ไปภาวนากับ
อืม
จ้าสาธุสาธุจ้า
องค์ท่านเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
อืม
จ้าแน่นอน
ผมถึงไม่เข้าถึงเลขไม่ถูกแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะช่วยร่วมบุญกับคุณแม่ก็ได้เนาะ
ค่ะจะขอขอบพระคุณมากเลยเจ้าค่ะมันลำบากมากจริงเรื่องบังเกอร์เนี่ย
ครับผม ครับ
ดินยังเซ็นเข้ามา
อ๋อครับ
3 รถ เซ็นก่อนเดี๋ยววันนี้ทำงานคืนนี้ก็ต้อง
ก็ทำ
ทำทั้งคืนด้วย
จนถึงครึ่งคืนเลยใช่ไหมแม่
ค่ะงั้นไม่ทันเดี๋ยวเขาจะมาวันไหนก็ไม่รู้
เพราะว่าไม่รู้มันจะยิงมาตอนไหนเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าแล้วยายก็ลูกหลานก็2
อืม
คนยายตาอีกน้องอีกหลายคน
อืมครับเพราะเป็นครอบครัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
ลำบากมากเลย จ้ายายว่าเป็นไปได้อยากจะขอให้ใครอยากสงสารก็สมนาคุณก็ขอให้ช่วยด้วยเถิดเจ้าพระคุณเอ้ยจ้า
อืม สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้ายายสาธุเลย
อืม เนาะ
ขอให้คนเมตตาสงสาร
ครับ
ลำบากจริงเรื่องบังเกินหนักใจเลย
ครับผม อืม ใครช่วยมาก็ขอ
กินได้นิดเดียวนอนได้นิดเดียวพอหวาพอบุ๋งนั่นแหละ
กลัวลูกปืนเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
กลัวมาก
ครับผม
แต่โอ้ใครใจบุญทุนทานก็ บริจาคด้วยเถิดทั้งทอดทั้งดินเจ้าพระคุณเนอะจะช่วยขอให้ถูกหวยงวดนี้เนอะ
สาธุ เออ สาธุเนาะ
ส
จ้า
แม่เนาะ
าธุนะคะ
สาธุเลยยายบอกตรงเลยจ้ะ
ครับ ครับผม
ขอท่านเทวดาช่วยด้วยเนอะจริง
ครับผม ครับ
บ้านยายนั่นยายนั่งร้องไห้ไปยายคิดหนักอ่ะ
ครับ
แล้วเราไม่มีผู้ชายเลยมีแต่ผู้หญิงเนี่ยตัวน้อยๆอ่ะ
ครับ ครับผม
ไอ้ยายกับน้องสาวน้องชายแค่นั้นเองไอ้น้องชายก็ปวดวัน
ครับ <chuckles>
โอ้
ครับก็คือตามกำลังคุณแม่ก็ถูก5
สงสาร
บาท10บาทมันก็เงินมันน้อยเนาะแม่เนาะ
เจ้าค่ะใช่ค่ะน้อยจริงๆค่ะ
เออ
อย่างน้อยก็โอ้ย คนไหนที่ใจบุญจุนทานทุกคนทุกคนเนี่ยขอให้ได้ บริจาคท่อบังเกอร์ให้ด้วยเถอะครอบครัวลำบาก
อืม
อืม
มากค่ะ
ครับ
หรือว่า
จ้า
ครับผม
ใครอยากจะร่วมก็เบอร์ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ
ขอให้เขาถูกหวยความประบอกจ้า ค่ะค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ยายไม่ไหวแล้วยังไงไม่ไหวกลัว
ครับ อืมยังไงก็ให้สถานการณ์มันผ่านพ้นไปไวๆเนาะแม่เนาะ
ดิ้นไม่ได้นอนไม่หลับ ค่ะค่ะอย่างน้อยจ้า
จะได้อยู่แบบ ไม่ต้องหวาดผวาจะได้ไม่ต้องระแวง
อืม ใช่
อืม
พะวงเหมือนนั่นเนี่ย
ครับ
กินข้าวกินอันกินไม่รู้รสชาติไหนอร่อยเค็มหวานมันเค็มไม่รู้เรื่องเลย
อืม
คิดมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ไม่ได้นอนไม่หลับเลย
อืม ครับ
หนัก
อืม
หนักมาก
ครับครับผม
ลำบากจริงๆเลยยายก็ภาวนาในใจขอให้ถูกหวยด้วยเนอะขอให้ท่านมีร่ำมีรวยขอให้ท่านบริจาคทองมาด้วยเถ
สิาธ
ด
สาธุ
จ้า
ุ
สาธุ
สาธุยายบอกว่า
นะคะ
จ้าให้โทรเบอร์เข้าเบอร์ปู่เลย เบอร์นี่แหละของปู่สมอ่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
มครับ
บริจาคด้วยเถิดท่านเอ้ยว่ะ
ครับ
มีแต่ผู้หญิงคนมีแต่ผู้หญิง
ครับครับผมเนาะแล้วทีนี้ก็คือที่เทวดาท่านเขียนให้นี่เขียนใส่ฝ่ามือของเทวดาใช่ไหมแม่
จ้า ใช่ดูนะดูนะอย่างเงี้ยเลยใช้ฝ่ามือดูนะ
อืม แล้วคุณแม่เห็นด้วยใช่ไหมคะเลข
เห็น
อ๋อท่านเขียนใส่ฝ่ามือให้เลยใช่ไหม
โอ้
ค่ะยืนอย่างเงี้ยเลยยืนให้เลย
แม่ ใส่ฝ่ามือใครฝ่ามือแม่หรือว่า
ฝ่ามือของท่านเอง
โอ้เขียนใส่ฝ่ามือเทวดาเองเลย
ดู จ้า ดูนะ แล้วอย่าลืมนะ
อืม อย่าลืมนะ
จ้า
จัดหนักๆอย่างงี้ใช่ไหมแม่
นี่นะหนักๆเลยนี่แหละที่พูด้เอาไว้
โอ ครับผม
เขาพูดอย่างนี้แหละ
ที่สัญญาเอาไว้ว่าจะให้อย่างงี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่นี่แหละค่ะนี่แหละ
อื
นึกว่า
ม
นึกว่าจะถาม ท่านอะไรหนักๆอยากรู้นี่นี่ไงหนักๆแบบนี้
โอ
จ้าก็มองว่าโอ้
้
หนักๆเลย
ครับ ครับผม
จ้า
แล้วยังไงก็ขอ
ยายสมนาคุณ คือฉันสงสารเมตตาปานี
ครับ
เรายากลำบากวิ่งไปวิ่งมามัน
อืม
ให้ข้าวจะหุงไม่จะอะไรมันทำไม่ถูกแล้ว
ครับ
เพราะว่าพะวงเนี่ยก็จะตู้มากำลังหุงข้าวก็ตู้มมา
ครับ
ต้องเตรียมตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
จ้ะเตรียมตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ
ไม่เป็นอันกินอันนอนหรอกลำบาก
ครับครับผม
คิดมากมากเลยเนี่ย
ยังไงแอดมินก็ทีมงานนี่ขอให้กำลังใจคุณแม่เนาะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภกับคุณแม่ในงวด
ค่ะ
ค่ะเลยไม่โชคไม่ลาภเลย
นี้
ส
เด้อสา
ส
าธ
ธุสาธุท่า
า
ุ
น
ธุเนาะแม่
นะ
เทวดา
เนาะ
คะ
จ้าขอให้ทุกคนทุกคนมีโชคมีลาภ
ครับสาธุเนาะแม่
จ้าได้ร่วม
สาธุ
เนาะ
บุทนาทำบังเกอร์ขอ
ครับผม
กขอที่พักที่อาศัย
ที่หลบภัยเนาะแม่เนาะ
นะใช่ใช่ขอแค่นั้น
ค่ะ
อืม
เลยจ้า
ไป
แต่ก็ภาวนาทุกคนเนี่ยค่ะ
นะครับผม ครับครับผมขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่เนาะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
อย่าลืมตัดเล่น164ด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะตัดเลยจ้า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 
ตัดด้วยเนาะเออตัดด้วยเนาะแม่เนาะเออตัดด้วยนะครับ
จ้า
166414 มีแค่นั้น
เออ
ใช่ใช่
เองนะคะ
ครับตัดด้วยตัดด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับตัด16ด้วยอย่าลืม
จ้า ค่ะ
ตัด
เอาแบบตามนั้นเลย
ครับตัดไว้ให้ FC หน่อยก็ได้16เนาะเออ
ค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวแอดมินตัดไว้ให้16เลยนะครับ
ค่ะจ้า
ไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่
ครับแม่ครับ
จ้าสาธุสาธุ
ะ ค่ะได้มาแล้วนะคะแนวทางของแม่หมูนะคะ164นะคะเม็ดเดียวเลยอย่าลืมตัดนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ